แขกรับเชิญอีกคนนึงนะคะ ซึ่งน้องคนนี้นะคะ เขาเคยทำงานกับยิ้มมาก่อนที่ไทยนะคะ น้องเป็นคนลาวอยู่ที่สะหวันนะเขตนี่เองนะคะ เขาจะเป็นไกด์พาเราไปเที่ยวน้องอายห่วยอยี่ไทยคือรอถ้ากลับมาคือแหล่คือเขียวแท้อยี่นี่หวะมาถูกให้นั่งค่ะผู้สาว
ตอนนี้เราก็ถึงสุยแล้วนะคะทุกคน สุยก็คืออ่างเก็บน้ำนะคะ ภาษาลาวเขาเรียกสุย แต่บ้านเราเขาจะเรียกเป็นอ่างเก็บน้ำ
นี่คือหอยหวะ
แม่น หอยปัง
เป็นแต่แซ่บเลยอุ้ยมันจะป้าถูกอีปู ปูนา ปูนาอยู่ที่ภาษารัตนเจดีย์นะคะ หรือว่าพระธาตุอิงฮังนี่เองนะคะ อยู่ที่บ้านธาตุอิงฮังค่ะ ที่นี่นะคะศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ มาขอพรที่นี่นิดนึงนะคะอูตั้งมาตั้งแต่ปีพศหกร้อยเลยนะคะน้องอาย
โอ้โห เกือบ สองพัน ปีแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ปีเลยทีเดียวค่ะ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก ปะนะโกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะคะ กับยิ้มแล้วก็อายนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราจะไม่ได้มากันแค่นี้นะคะ ก็จะมีแขกรับเชิญอีกคนนึงนะคะ ซึ่งน้องคนนี้นะคะ เขาเคยทำงานกับยิ้มมาก่อนที่ไทยนะคะ น้องเป็นคนลาวอยู่ที่สะหวันนะเขตนี่เองนะคะ ก็คือเขาจะเป็นไกด์พาเราไปเที่ยวน้องอาย
อืม
ใช่ น้องคนนี้นะคะ ชื่อว่าน้องสีค่ะ เรากำลังจะไปรับเขาแล้วให้เขาอะเป็นไกด์พาเราไปนะคะ ถ้าเราไปเองกลัวหลงทางเพราะว่า
อุ่นใจแล้วค่ะ <laughs> อุ่นใจแล้ว
ใช่ เพราะคือ เพราะถ้าเกิดว่าเรา search Google Map ไปอ่ะกลัวจะหลงทางเนาะโอเคค่ะ
ค่ะ
ไป เดี๋ยวไปรับน้องสีกันค่ะ สี
เขายิ้มเลยอันเขายิ้มเลยบ้านบ้านหลังขาวเลยบ่
นี่บ้านก่ออิฐอยู่เนี่ย มีหลังเดียวอยู่เนี่ย
เขายิ้มถ่ายรูปไหมเบิ่งดู
อ่าโอเค อยู่สายล่ะ
เลยมาเลย
ขี่ซื้อไปอีกหวะ
ไอ้ออกมาหลับบ่นี่
หมายถึงว่าเสียงเอ้ยขับตรงไปแล้วไปรับสีบอกเฮ้ยจังไหนสีว่าถ่าแคมทางที่ล่ะ
แมน อ่ะเดี๋ยวเราไปฝากก่อนนะ
อยู่ซ้ายหรือขวามือ
มองขึ้นมาขวามือเลย
ขวามือขวามือ
คุณเรียกไอซีนะจ๊ะเขาไปข้างใน
ใส่
กูเนี่ยนะอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ๆนะจ๊ะ
จอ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 
นี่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 
บ้านสีอยู่นี่บ่
อ๋อเจอแล้วนั่น
ยิ้มโบกมือ เอาแล้ว คือไปอยู่เลิกแท้ ฮะ บ้านที่ไหน ยับเข้าไปอีกวะ ห่วยยี่ไทยขึ้นรอถ้ากลับมาขึ้นแหล่ขึ้นเขียวแท้ ฮะ อยู่นี่วะ มา ถู
รถเด้อ
ไปเรียกไป ไปไปนั่งข้างผู้สาว อ่าเถอะ
ไปเลยค่ะ
ไปเลย
อันนี้คือหาก็เฮ็ดเฮ็ดนาแล้วอะสิ
ยังบ่แล้วครับ
เฮ็ดนายังบ่แล้วพอดีละเอ้ยสิฝากอ้ายไว้เด้
ฮะ ฮะ
ฝากอ้ายไว้เด้แล้วสิมารับ
เกี่ยวเข่าบ่
แม่นเอาแล้วเกี่ยวเก่งใด
หมายถึงอายเขาบ่
ฮะ ตลาดอิหยัง ตลาดนัดติ ไปถึงแล้วจ้า สุยจ้าสุย ถ้าเป็นบ้านเรานะคะ เขาก็จะเรียกว่าเหมือนกับอารมณ์แบบฝายน้ำล้นนะคะ กว้างมาก ใหญ่มากค่ะ สีมีหลายบอนหวาน่ะ สี มีหลายบอนหวามองซุ่มน่ะ นั่งร้านใด
แม่นเบิดแล้ว
นั่งมองใด
เอาแบบชิวๆบ่น้ำก็ได้
ไหนลงแบ่งลุ่มหวาอ๋อ อ๋อ ขายยังคนงาม
ตอนนี้เราก็ถึงสุยแล้วนะคะทุกคน
สุยคืออะไรอะอาย
สวยก็สวย
สวย
สุยสุย
สวย
สุยก็คืออ่างเก็บน้ำนะคะ ภาษาลาวเขาเรียกสุย แต่บ้านเราเขาจะเรียกเป็นอ่างเก็บน้ำ
ใหญ่ปานใดนี่สิ
ใหญ่มากๆทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดู ที่นี่แบบอ่างอ่างเก็บน้ำใหญ่มาก แต่ว่าที่เขาเรียกสุยกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารนะคะ
ล่องแพบ่
อยู่ อยู่ติดกับสุยเลย
โอ้โห อันนี้คือแพน้ำสุยนะคะ ชื่อร้านแพน้ำสุย
เป็น อืม
เจ้าทิน เจ้าทินสั่งด้วยล่ะ
ต้มต้มหอย
อ่า เอาต้มหอย แล้วก็ตำฮุง
มีเมนูนะคะ
แล้วก็เอายำทะเล ทอดปลานาง
ปลา
โดย ปีกไก่ทอด อันนี้ด้วยเนี่ยนะ แบบนี้ ทอดค้างเป็ด เป๊ปซี่ ตำฮุงเอ้ยสั่งร้านบ่นี่ตำถาดบ่เอาเป็นตำถาดดีกว่า
มีต้มหอย
ต้มหอยยำทะเล
ยำทะเล รวม ทอดปีกไก่ทอดคางเป็ด
ทอดปีกไก่
ตำถาดเป๊ปซี่ใหญ่กับน้ำแข็ง
ทอดคางเป็ด
คิดถึงพี่สีไหม
ตำอะไรนะคะ
คิดถึงพี่สีไหม
ตำถาด
ตำถาดแล้วก็เป๊ปซี่
เป๊ปซี่น้ำแข็ง
โอเค
อันนี้คือหอยเหรอ
แม่นหอยปัง
เห็นแต่แซ่บเลยบักหอย
ลวกหอย หอยโข่งนะคะ
อุ้ยนี่ไงนี่ไง
เพราะว่าเขาเก็บมาจาก
เลี่ยงบ่อันนี้
มันบ่ได้เลี้ยงเด้อเจ้าก็มาแล้วเอาปลาไว้ก็คือลง
อ๋อ สดๆเลยวะ
ตายไว้
อันนี้คือคือลวกแล้วใช่ไหมคะ
แม่ต้มแล้วบ่เนี่ย
อ๋อ ต้ม
แม่ต้มแล้วมันสิบ่คันลวกแล้วมันสิบ่สุกต้องต้ม
หอมเนาะ
อ๋อ
เลย
ใส่อหย่างแหน่แบบมะกรูด
มีแต่ใบมะกรูดหัวสิงไคแล้วก็ใส่เกลือหน่อยหนึ่งคันใส่หลายแล้วมันสิเค็ม
เดี๋ยวนะ มีแบบมะกรูดแล้วก็มีข่าปะ
บ่แม่นไข่หัวสิไค
สีไข่
สิไข่
สีไข่คือหยัง
ตะไคร่
เออตะไคร้
อ๋อ
เออ
ไอ้ยาไอ้
วิมันจะไอ้กูมันกระโดดใส่
ไอ้ก็เห็นไกลๆได้ไงพี่ถึงเยอะอยู่ป้าถูก
ซูมแบบว่า
อ๋อ อันนี้คือยังไม่ตาย อ๋อถูกเมมีเมนูปลาไหลนะวะ
ยีป่ะ แมันบอกมันกินได้แมันบอก
ได้แต่อันนี้มันห่างแล้ว
ตัวอัน เออน่ะบอที่ว่ามันยังมีอันนั้นมันกินได้แมันบอก
ได้
มันจะมีตัวขาว
ปากบ่หัวมันเนาะนี่ไงส้มตำไม่ไอโซโล่ส้มตำอ๋อ อันนี้คือลวกสุกแล้ว
แม่น
นอนแทนนอน
ๆโอ้โห อันนี้ยำทะเล อันนี้ตำถาดจ้า ต้มหอยจ้า ตัวใหญ่มาก
สำหรับตอนนี้นะคะก็อาหารมาครบหมดแล้วนะคะ
ใช่แล้ว วันนี้เรามีเมนูตำถาดค่ะปลาราดพริก แล้วก็ต้มหอย นี่หอยใหญ่มาก
มียำทะเลด้วยค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ แมงเอียงนะสี
จีหล่อ
ที่เรา
จีรอ มุกบอกว่า
<laughs> จีโฟ
จีโฟม
ไอบอกว่าจีนาย
อ่า ตัวอะไรเนี่ย
แมลงสามชื่อ
นี่เราลองชิมดู อันนี้เขาทอดใหม่ๆเลยนะคะ เมื่อดูนี่ค่ะ
เขาใส่ใบอะไรใบมะกรูดเขาใส่ใบมะกรูด
ยังไม่รู้อ่ะ อืมนัวแฮง อืม
เขากินกับ
อยากเลย อะไรคะ
อืม
เกิน
อืมอืมแบบไม่รอแล้วนะ
ลุยเลยจ้า
ลุยเลยนะ
เอาน้ำค่ะ น้ำใครอ่ะ อันเนี้ย น้ำอายไหน
อืมอืม
แสดงว่านี่ของพี่บิ๊ก เอาไว้ของพี่อ่ะ มาตีกินมา มาเซ็นเข้ามา
สัวหอยก่อนเลยอืม
อู้หอยสดๆจ้า ยังอยู่ในท่ออยู่เลยเมื่อกี้นะเขาน่าจะมีไม่จิ้มแขวเนาะมีไม่เอียง
ก็นี่ไงเอามากินอืม
หอยเมื่อกี้ไปอ่ะ ยังสดๆอยู่เลย
อืมเพิ่งลงในอ่างแบบ
ไปอยู่ดึบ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 อยู่
โอ้ตำถาดเครื่องหลายแฮง
อ้วนเนี่ยนัวเวอร์อืมอร่อย
ที่นี่นะคะจะเป็นร้านอาหารที่ติดกับสุย
เอาไหม ปาด
อันนี้แห้งหน่อย
บักหอย
มันเป็นหอยธรรมดาเลยบักหอย
พี่เปิดเน็ตยังไงเนี่ยพี่
ฮะ
ก็หอยตัวใหญ่มาก
เอาไหม
กินอยู่
ทำแต่นาเนาะแบบ
ใช่ไม่มีอะไรทำ
ไม่มีอะไรทำ
ไปทำคลิปแรกอยู่อะไรนะ
ใช่ อ่าใช่ไปไปส่งหนุ่มอยู่
เนื้อย่าง
บ้านไม้
กลับบ่ได้ขับรถบ่ได้สิได้ขับไปส่งอยู่บ้าน
ไปส่ง
พี่หนุ่มก่อนเนี้ยขับรถไปส่งอยู่บ้าน
คุณหนุ่มเนรัน
หรือเพลัน
โอ้โหถึงว่า
มี something
เพลัน
เขากี้กันเบิร์ดออฟฟิศเขาอีหยังของเจ้านี่
ไม่เสร็จมาแล้วนะคะ ค่าอาหารของเราวันนี้อยู่ที่สามแสนกีบค่ะ
เป๊ะเลยเหรอ
เป๊ะเลยค่ะ สามแสนกีบตรงเป๊ะ
เดี๋ยวสิให้ขอทิชชู่หน่อย
เขาลืมกินแล้ว
เรากินอิ่มกันเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ค่าอาหารของเราหมดไปที่สามแสนกีบ
สามแสนกีบค่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่าหมดเท่าไหร่
อิ่มมาก
สามแสนกีบ เดี๋ยวหารดูก่อน
เลย
หกร้อยบาท
หกร้อย
อันนี้คือคิด rate ห้าศูนย์ศูนย์นะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
อาหารอร่อยมาก
ใช่ค่ะ วิวดีมากๆเลยเนาะเย็นนะตรงนี้ไปะเดี๋ยว
ใช่ค่ะ จะเป็นร้านอาหารที่ติดกับสุยค่ะพี่
ใช่ค่ะ
ก็กินอิ่มกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราจะไปดงลิง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าดงลิงที่สะหวันนะเขตนั้น จะเหมือนกับลิงที่ลพบุรีบ้านเราหรือเปล่านะคะ ไปกันเลย
อุ้ยป้าโถอุ้ยส่งใหญ่เลยอายอายเร็วๆอายอายออกมาดิ มันส่งใหญ่เลย ตาย
โอ้ย